สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับจริงๆก็เป็น vlog สบายๆเนี่ยแหละครับ เดี๋ยวอาจจะมาแต่งตัวให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมเพิ่งได้เสื้อยืดมาใหม่ วันก่อนไปเดินห้าง แล้วก็รู้สึกว่าเสื้อยืดตัวนี้เนี่ยสวยดีนะครับ มันเป็นเสื้อยืดของมูจิทุกคน คือปกติแล้วอะผมจะบอกทุกคนว่าเสื้อยืดผมก็จะใส่มูจิยูนิโคลอะไรแบบนี้ แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นมูจิที่แบบผมรู้สึกว่าอยากเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังนะครับ เป็นแบบมี texture นิดๆ คือเขาเรียกว่าเป็น slub อะทุกคน คือมันเหมือนเป็นเทคนิคในการทอที่มันจะทำให้มันมีความเป็นริ้วๆ แล้วก็มี detail เล็กๆนะ ผมรู้สึกว่าเราเอามาใส่ layer แบบเนี้ยมันก็จะทำให้ข้างในเนี่ยบางทีมันไม่จืดไป แต่ว่าตัวที่เป็น cotton ธรรมดาเป็นเสื้อยืดสีขาวธรรมดาผมก็มีนะ แต่ผมรู้สึกว่าตัวเนี้ยมันดูมี detail ดีนะครับ ก็เลยได้มาสองตัวนะ วันก่อนไปเดินแวบๆ คือจริงๆแล้วที่ได้มาสองตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีไซส์ผมแค่สองตัวนะ สีอื่นมันหมดหมดแล้ว จริงๆมันมีสีดำ สีน้ำเงิน สีเขียวนะครับ แล้วก็สีขาวอะไรแบบเนี้ย ผมได้มาสองสีนะทุกคน ผมรู้สึกว่ามันมี detail ดีอ่ะ นี่ข้างในอันนี้ไซส์ L นะ มันดูมี detail แล้วผมก็รู้สึกว่าเวลาเราเอามา layer ใส่แบบเนี้ย มันก็ข้างในมันจะดูแบบมีอะไรนิดนึง มี texture มี detail เหมือนกับเวลาผมตัดแจ็คเก็ต ผมก็จะแบบไม่ได้อยากให้ใส่ออกมาแล้วมันแบบเรียบเกินไป เราอยากให้ในความ plain ของมันใน texture ในวัสดุ material ที่เราเลือกมันดูมีอะไรนิดนึงนะ อันนี้ก็ happy มากๆ วันนี้เดี๋ยวผมมา แมตช์ลุคกับเสื้อยืดสีขาวตัวนี้ให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่า โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยาก แมตช์ลุคในวันชิลๆไม่ได้ใส่เสื้อเชิ้ตไม่ได้ผูกไทเราอยากใส่เสื้อยืดสีขาวแบบเนี้ยเราแต่งยังไงได้บ้างนะครับ ไปลุคแรกของเราวันนี้นะครับ นี่ผมจะใส่กับกางเกงสีน้ำเงินนะครับ เป็นเสื้อยืดตัวนี้กางเกงสีน้ำเงิน แล้วก็เสื้อคลุมตัวที่ผมใส่อยู่เนี่ยแหละ แต่ว่ารองเท้าเดี๋ยวผมจะหารองเท้าชิลๆมาแมทช์ให้ทุกคนดูนะครับ อย่างตัวนี้ detail เล็กๆก็มีตรงนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่ามันหลวมไปอย่างเงี้ย เราก็เอากระดุมเม็ดนี้มาติดตรงนี้ได้ มันก็จะทำให้กางเกงเรามันแน่นขึ้นหน่อย ผม match กับรองเท้าผ้าใบสีขาวอันนี้ของนันยางนะ เราเคยทำคลิปไปแล้ว เนี่ยนะครับผมก็จะรู้สึกว่ามันชิลๆดีนะครับ อย่างนี้อันนี้ลุคแรกนะครับ ลุคที่สองนะครับ เราถอดเสื้อตัวเมื่อกี้ออกนะครับ เหลือแค่เสื้อยืดอย่างเดียวนะ มันก็จะได้ความชิลๆขึ้นมาหน่อยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนรองเท้านะครับ เพราะว่าผมกลัวว่าถ้าเกิดว่าถอดเสื้อคลุมออกเดี๋ยวมันจะดูแบบว่าชิลเกินไป เราก็เลยเปลี่ยนรองเท้ามาเป็นแบบว่ามีส้นนะครับ เรียบร้อยขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ยังเป็นทรงที่แบบชิลๆอยู่ ลุคนี้หากระเป๋าถือสักใบก็ได้นะครับ ก็จะได้ feel แบบนี้ ต่อไปนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้เรียบร้อยขึ้นมาอีกหน่อยนะ เล่นที่วัสดุของกางเกงก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้เป็นผ้าวูนะครับ จะได้ feel ที่แบบว่าเรียบร้อยขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ แต่พอกางเกงเรียบร้อยแล้วเนี่ย ผมก็ใส่ถุงเท้าด้วยนะครับ เนี่ยทุกคนก็จะเห็นว่ามันเรียบร้อยขึ้นเยอะเลยนะครับลุคนี้ แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากให้มันมี layer ขึ้นมากกว่านี้อีก หยิบแจ็คเก็ตสักตัวมาใส่ก็ได้ครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นแจ็คเก็ตลินินนะ ซาฟารี ใส่แบบนี้ก็ได้นะครับทุกคน เพราะว่าเสื้อแจ็คเก็ตมันก็จะทำให้เราดูชิลขึ้น เพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นลินิน ส่วนข้างล่างเป็นวูนะครับ มันก็จะยังไม่ทำให้มันดูเรียบร้อยเกินไป แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนอยากได้เรียบร้อยกว่านี้ เราใส่พวกที่เป็นแจ็คเก็ตสูทแบบนี้เลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเรียบร้อยขึ้นมาทันตาเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นแจ็คเก็ตสูทที่แบบเนี้ยบเลยอ่ะทุกคน แต่ว่าแค่เป็นลุคกับเสื้อยืด แต่ถ้าทุกคนอยากจะเรียบร้อยแบบว่าใส่สูทกับเสื้อยืดขาว เดี๋ยวผมแต่งให้ดูด้วยครับ เนี่ยครับทุกคน คืออย่างอันนี้เนี่ยเป็นสูทลำลองนะทุกคน แต่ว่าพอมันเป็นสีเขียวมันก็ทำให้มันได้ feel แบบว่าไม่ได้เรียบร้อยมากนะครับ พอมันด้วยความเป็นลำลองเนี่ย เดี๋ยวผมเลือก match กับรองเท้าผ้าใบ ผมเลือก match กับผ้าใบสีขาวนะ จะได้ดูชิลๆนะครับ ใส่หมวกสักหน่อยก็อาจจะทำให้ดูชิลขึ้นนะครับ โอเคครับทุกคนก็วันนี้ผมแต่งตัวประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ตอนแรกคิดว่าเราจะใส่ตัวที่เป็นเชิ้ตที่เป็นลายดอกไม้ตัวแรกที่ผมหยิบมาเลยนะครับ แต่ว่าพอแต่งไปแต่งมาเราก็รู้สึกว่า โอ้ใส่แบบนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขี้เกียจเปลี่ยนกลับด้วยนะครับ น่าจะพอเป็นไกด์ให้ทุกคนได้นะ เสื้อยืดสีขาว ไม่จำเป็นจะต้องเป็นตัวนี้ที่มันมีลายแบบนี้ก็ได้นะครับ ทุกคน เสื้อยืดสีขาวปกติธรรมดา ถ้าเกิดว่าใครมีแล้วก็นึกไม่ออกว่าแบบว่าจะแต่งยังไงได้บ้าง บางคนคิดว่าเสื้อยืดสีขาวเนี่ยมันแบบว่า เอ้ย เอาไว้ใส่อยู่บ้านเท่านั้นหรือเปล่า เราก็เอามา mix and match กับเสื้อผ้าที่เรามีในตู้ แล้วก็เอามาใส่ได้ง่ายๆนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแต่งตัวง่ายดี แล้วก็เป็นอะไรที่ทุกคนมีอยู่แล้วนะครับ ลองเอามาหยิบแมทช์กับตัวอื่นๆที่เรามีก็ได้นะครับ หรือว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นแจ็คเก็ตแบบนี้ก็ได้นะครับ เอาเป็นเสื้อเชิ้ตมาคลุมแทนก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมรู้สึกว่าแต่งตัวสนุกมากนะครับ เสื้อยืดสีขาว ถ้างั้นเดี๋ยววันนี้ชิลๆ เดี๋ยวเราไป ชงกาแฟกันครับ เพราะว่าผมซื้อเครื่องชงกาแฟมาใหม่แล้วยังไม่เคยชงนะครับ AeroPress นะครับ เดี๋ยวลองดูถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิป haul แล้วก็คือเครื่องนั้นแหละ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณเที่ยงนะเดี๋ยวสั่งข้าวแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้บิวแล้วก็ตอนนี้ช่วงบ่ายบิวออกไปข้างนอกนะครับเราก็เลยต้องรับหน้าที่ให้อาหารหมาแล้วก็เลี้ยงหมานะครับลูกๆนะครับก็คือตอนนี้เนี่ยที่บ้านเนี่ยมีไซบีเรียนสองตัวนะครับกล้วยหอมกับแรคคูนนะครับก็เดี๋ยวตอนนี้ช่วงบ่ายผมรับหน้าที่เลี้ยงลูกๆนะครับไปดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไงนะ ว้าว สวัสดีครับ กล้วยหอม สวัสดีครับ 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 อ้าวทุกคนตามติดชีวิตกล้วยหอมและแรคคูน นี่คือกล้วยหอมนะครับ นี่คือแรคคูนนะครับ ทั้งสองตัวเป็นพันธุ์ไซบีเรียนนะครับ อ้าว ขอต้อนรับนักแสดงของเรานะครับ น้องกล้วยหอม สูตรพ่อกัดไม่ได้นักลูก หิวข้าวไหมเดี๋ยวเอาข้าวให้กิน แรคคูนฉี่อยู่ทุกคน ตอนนี้เราก็กำลังฝึกให้แรคคูนเนี่ยฉี่เป็นที่เป็นทางนะครับ แรคคูนเก่งมาก ปกติแรคคูนจะเป็นคนที่ฉี่ออกนอกแผ่นตลอด แต่ว่าวันนี้เก่งมาก ผมได้เสี่ยงกับสูตรผมเหลือเกินนะ ตอนนี้ <laughs> กล้วยหอมจะสีขาวนะครับ แล้วก็มีลายข้างบน ส่วนแรคคูนเนี่ยสี copper หรือว่าสีน้ำตาล ไปกินข้าวกันก่อนไปกินข้าว อ่ะเดี๋ยวต่อไปเราจะภารกิจเอาข้าวให้ลูกๆกินนะครับ คนที่ตามมาง่ายที่สุดเนี่ยจะเป็นกล้วยหอมนะ และคูณมากินข้าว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 ลูกกินข้าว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  และคุณกินข้าว เดี๋ยวเขาจะรู้เวลาผมหยิบนี่ เขาจะรู้ว่าเขาจะได้กินข้าว กินข้าวครับ กินข้าวครับกินข้าวครับ นั่นไงนั่นไงเฮาเฮาเดี๋ยวเดี๋ยว ตักข้าวให้น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ให้อาหารสามมื้อแน่ ช้านิดหน่อย อย่าเพิ่งบ่นสิ รอแป๊บหนึ่งทุกคนเขาจะได้เห็นว่าเราเนี่ยกินข้าวกันยังไงครับ เฮ้ยไม่กระโจนลูกไม่กระโจนลูกนั่ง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  โอเคขอมือครับ <laughs> เดี๋ยวก็ล่วงหรอกกล้วยหอมนั่งนี่ขอมือ ขอมือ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 เก่งมากอ่ะกินข้าว อย่าไปแย่งเขาอีกนี่แน่กล้วยหอมนี่คือตัวแย่งเลยนี่และคูณอ่ะและคูณกินอันนี้ อ่าทุกคนงั้นผมถือโอกาสรีวิวลูกๆไปเลยแล้วกันนะกล้วยหอมเนี่ย friendly มากน่ารักมากเข้ากับคนง่ายมากแต่ว่าซนมากจะชอบแบบอย่างเงี้ยยุบยับยุบยับชวนเล่นชวนเล่นตลอดเวลา เนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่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 ย ส่วนแรคคูนเนี่ยจะเป็นนิ่งๆหล่อแต่ว่าแสบแสบก็คือชอบแบบชอบปีนป่ายชอบแบบโซฟาโซฟาเนี่ยชอบปีนแล้วก็แสบก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าได้กระดูกคนละชิ้นก็จะชอบไปแย่งคนอื่นเขาทั้งทั้งที่ตัวเองก็มีของตัวเองอยู่และไอ้กล้วยหอมเนี่ยก็จะหงิมเวลาโดนแย่งไปก็คือยอมแล้วก็ยอมให้เขาเนี่ยคนนี้ได้ไปพ่อบอกแล้วไงไม่นั่งเป็นเป็ดลูกเดี๋ยวขามามันไม่แข็งแรงใช่นั่งแบบนี้ถูกต้องโอเคแล้วเขาก็จะไม่เหงาเพราะเขามีมีเพื่อนในการที่จะแบบให้ปล่อยพลังทุกคนชีวิตไซบีเรียนบ้านนี้เป็นแบบนี้ นี่ทัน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 แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะวิ่งวิ่งไปวิ่งมาก็จะพวบวับพวบวับในระหว่างนี้ก็ผมก็เป็นพี่เลี้ยงหมานะครับทุกคน ไม่มีใครอยู่บ้านเดี๋ยวเดี๋ยวรอข้าวมานี่คือเวลาผ่านไปประมาณสามอาทิตย์หลังจากที่น้องมานะครับฉี่อึเป็นที่เป็นทางมากขึ้นเวลากินข้าวเสร็จเนี่ยพอปล่อยไปก็จะไปฉี่ไปอึแล้วก็ฉี่อึก็คือลงแผ่นก็คือแบบ happy ดีนะครับคอมเมนต์มาบอกกันทุกคนใครทีมกล้วยหอมใครทีมแรคคูนมวยคู่นี้เชียร์ใครให้ม้ารีวิวไอ้สองตัวนี้หน่อยได้ไหมครับ
มาพูดอะไรอ่ะ
<laughs> คู่ปรับเลยคู่ปรับไอ้สองตัวเป็นไงบ้างครับกล้วยหอมกับแรคคูน
ปรับเลย กล้วยหอมน่ารักและคุณดื้อ เอ้ยกล้วยหอมน่ารักเนี่ยตัวเนี้ยน่ารักตัวเนี้ยสอนง่ายมาก
สอนง่ายเนาะไอ้กล้วยหอมอะสอนง่าย
เนี่ยน่ารักตัวเนี้ย
ผมเพิ่งให้ข้าวมันกินไป
ตัวเนี้ยน่ารัก
มันฟูฟูอ่ะ
แต่ตัวนู้นน่ะไม่ไหวตัวนู้นน่ะชอบฉี่ไม่ลง
ไอเนี่ยแสบ ไอเนี่ยแสบฉี่ไม่ลงหนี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 
มาจับหน่อย
เนี่ยแหละที่แม่บอกว่าไอ้กล้วยหอมน่ารักกว่าก็เพราะอย่างนี้แหละ
เอากล้วยหอมมากล้วยหอมมาโอ้ยกล้วยหอมมา
ใช่เนี่ยเนี่ยชอบเล่น
มามามาเอาเอา
ไอเนี่ยเล่นกับคนง่าย
มาเร็ว
ไอ้นู่นน่ะสันโดษจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ทุกคน รีวิวจากแม่นะครับจบกับเพียงเท่านี้
มันจะออกสีเหลืองไม่แดงนะอันนี้ แต่ตอนที่อยู่ในแก้วเป็นแดงนะ
กินข้าวเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาเฮียบาสกัน
ไหนคะเนี่ยทุกคนดูท่าดิมันท่าขายอ่ะคนขายเลยอ่ะคนขายลูกชิ้นทอดอ่ะทุกคน ไหนคะ
เฮียสวัสดีครับ
โอ้ย อ้าวมาแล้วฮะท่านนี้ไปไหนครับ
เดี๋ยวเมื่อกี้แวะมาทานข้าวแล้วก็ให้อาหารหมาครับ
อ่าโอเคครับ
บ๊ายบายครับ
ไปดูในเพจครับ
ดูอะไรครับ
ทุกอย่างเลยครับ
มีอะไรอ่ะ
เฮียขึ้นไปแล้ว
เหรอแต่เฮียเก่งมากเลยนะที่เข้าไปอย่างนั้นอ่ะกล้ามากนะ
ครับ เพื่อร้อยเหรียญ
อาชีพเราต้องแบบทันเขาเรียกว่าทันทันเหตุการณ์เนาะโอ้โหเฮียเก่งมากเลยใครยังไม่ได้ดูไปดูนะใน ไอ จี ไหนไหนบ้างครับเฮียไหนไหนบ้างนะ YouTube มีป่ะ
เดี๋ยวจะลงแล้วครับ
YouTube Facebook ทุกอย่างของเฮียบาสนะเปิดตัวแฟนโบเฮียคือถ่ายไว้ได้อะโคตรเก่งถ้างั้นตอนนี้เดี๋ยวเราต้องกลับไปเคลียร์งานที่ออฟฟิศนะทุกคน
แป้งเปียก
โอเคครับทุกคนเมื่อกี้ก็ทานข้าวเลี้ยงหมาให้อาหารหมาเสร็จแล้วตอนนี้ก็ให้น้องพักนะครับน้องหลับนะครับผมก็แวบกลับมาเคลียร์งานต่อที่นี่ก็เอาจริงๆวันนี้ชิวๆเนาะมาแต่งตัวชงกาแฟแล้วก็เลี้ยงหมาให้ทุกคนดูนะใครเป็นทีมกล้วยหอมพิมพ์มาบอกใครเป็นทีมและคูณพิมพ์มาบอกก็จริงๆก็วุ่นวายอยู่นะแต่ผมก็รู้สึกว่ามันก็ดีเหมือนกันเนาะข้อดีของการเลี้ยงหมาแบบว่าอารมณ์แบบเราทำงานเหนื่อยๆเราก็แบบทำงานเสร็จแล้วก็เอ้ยไปเล่นกับลูกไปเล่นกับน้องไปเล่นกับหมาหมาอะไรเงี้ยเหมือนเป็นที่ที่แบบว่าให้เราผ่อนคลายดีอะถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยทางกายแบบว่าเอ้ยต้องมาคอยเก็บฉี่เก็บอึแต่ว่าเรารู้สึกว่าพอ ใช้ชีวิตไปถึงจุดหนึ่งแล้วเราแบบเหมือนกลับบ้านแล้ว เล่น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 เขาก็แบบดีใจที่เราอยู่ด้วยอะไรเงี้ยเออเราก็รู้สึกว่า happy ดีเหมือนกันเนาะเพราะว่าวันนี้บิวไม่อยู่ผมก็อาสารับหน้าที่เลี้ยงลูกๆให้เขาแทนนะครับจริงๆก็เลี้ยงด้วยกันแหละเกือบทุกวันอะไรเงี้ยเวลาไปไหนก็จะหาที่ที่แบบว่าเออพาหมาไปได้ด้วยพาลูกๆไปได้ด้วยอะไรเงี้ยก็ happy ดีนะครับชีวิตช่วงนี้เนี่ยทุกคนพอผมเอาแจ็คเก็ตมาเรียงกันแบบเนี้ยผมก็จะรู้สึกว่าเราก็เริ่มมีแจ็คเก็ตเยอะประมาณหนึ่งนะเดี๋ยวผมมาเปิดกู่แจ็คเก็ตให้ทุกคนดูดีกว่าเนี่ยไหนๆก็เรียงอยู่ตรงนี้แล้วเดี๋ยวผมไปรวบรวมที่ผมมีทุกตัวเอามาแขวนแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างบางคนอาจจะคิดว่าผมมีเยอะจริงๆผมก็มีไม่ได้เยอะมากนะครับก็มีประมาณอย่างเงี้ยประมาณสิบตัวได้คอยติดตามแล้วกันคลิปรีวิวแจ็คเก็ตว่าจะเป็นยังไงนะครับถ้างั้นวันนี้ก็เดี๋ยวจบเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวยังไงรอติดตามคลิปรีวิวแจ็คเก็ตนะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย